ปล่อยมา3 ตัวแล้วฮะ
เสือ กุ้ง น้ำเต้า
เนี่ยเห็นไหมทางนี้คือมันฮะ ดูดิได้ข้างล่างก็60อ่ะ ดูเอาละกันนะ
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาฮะน้ำเต้าปูปลากับบังเบิร์ดนะ
น้ำเต้า กุ้ง กุ้ง
มาฮะห้องเล็กสุดทุน600 บาทนะครับผม มันจะเป็นยังไงมันจะเล่นได้หรือเปล่าอ่ะมาดูกันได้เลย กุ้งน้ำเต้านะ อะไรที่น้ำเต้าติดไว้อะไรที่ไม่กุ้งก็ติดไว้หน่อยนะฮะ ลองดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนละกันนะโอ้โหไม่ตรงเลย ปลาน้ำเต้า
ปลา
เจ๊งฮะ
น้ำเต้า น้ำเต้า
โอ้ หายไป60นะ เฮ้ยมันมาเป็นคู่ยาวเลยนะฮะ ลงแม่งทุกตัวเลยเอาเข้าไปนะ ดูดิว่ามันจะไปทางไหนนะจะมา3ตัวอีกหรือเปล่าหรือจะมาเปิดแค่2ตัวนะ ถ้าเปิด3ตัวก็เดาไม่ยากฮะถ้าเปิด2ตัวนี้โคตรยากเลย
ปลา
ดูละกันนะ
ปลา ปู
มันปล่อยมาแค่2ตัวนะอย่างนี้คือแบบไม่น่าเล่นนะฮะ มันจะเล่นทำไมอ่ะ จริงๆนะมันไม่น่าเล่นนะฮะจริงๆนะทุกคน ดูเอาละกันนะ ถ้ามันปล่อย3ตัวมาเมื่อไหร่ถ้าลงอย่างเงี้ยคือแบบได้เต็มๆนะ นี่ถือว่ามันจะปล่อยอะไรให้เรามานั่นเองฮะ มันจะมาหรือเปล่าเปิดแล้ว
ไก่ เสือ เสือ
เมื่อไหร่จะปล่อยมา3ตัวนะหายไปทีละร้อยทีละร้อยนะเนี่ย โอ้โห ปล่อย3ตัวได้แล้วพี่โหถ้าพี่เปิดแค่2ตัวใครมันจะไปเล่น น้ำเต้าปูป่าชื่อก็บอกอยู่แค่3ตัวโอ้โหแต่พี่ปล่อยไก่ปล่อยเสือมาเนี่ยโอ้โหมันใช่เหรอไอ้หมวย โอ้โห คูณก็น้อยนะ <coughs> เสียงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ปล่อยมา3 ตัวแล้วฮะ
เสือ กุ้ง น้ำเต้า
เนี่ยเห็นไหมทางนี้คือมันฮะดูดิได้ข้างล่างก็60อ่ะ ดูเอาละกันนะ ปล่อยมา3ตัวแล้วขอขยับตังค์หน่อยแล้วกันนะฮะ ขอขยับตังค์หน่อย ลงไปหมดหน้าตักเลยเปิดมา3ตัวอีกก็บูมอ่ะบอกเลยนะ มาปูเสือไก่ ปูไก่น้ำเต้ามา อ้าวปูกุ้งคนละโยชน์เลยฮะโอ้โห 2ตัวอีกแล้ว
ปู ปู
อย่างนี้ใครมันจะไปเล่นล่ะเพ่
กุ้ง
โอ้โห พี่เปิดทำให้ผมอย่างเงี้ย ใครมันจะไปเล่นครับเนี่ย โอ้โห เกินไปนะครับเนี่ย เสือน้ำเต้านะ เสือน้ำเต้าปูไก่ไป หรืออีก โอ้โหลงเสือปลาไม่ทันว่ะโอ้โหคูณตัวเดียว โอ้โหเกินไปเสือปลา โอ้โห ดูดิหมดตูดเลยเนี่ยใครมันจะไปเล่นมึงปล่อยมาให้2ตัวเนี่ย
ไก่ ไก่ ปลา
ทั้งที่ชื่อมันก็บอกอยู่น้ำเต้าปูปลา3ตัวแต่มึงเปิดมาให้กู2ตัวใครจะไปเล่นได้ยึดแม่ ไปดิครับไม่อยู่แล้ว ผมโดนโกงไงไม่รู้เลยวะแม่งโอ้โหไม่น่าเล่นเลยน้ำเต้าปูปลาวันนี้ไม่ perfect นะไปแล้วฮะหมดตูด600ยึดแม่